piano ไฟฟ้ายี่ห้อ kawai ในปี 2025 นี้ยังมีรุ่นไหนที่น่าสนใจอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในช่วงกูรู piano กันนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเปียโนไฟฟ้าจากยี่ห้อ kawai ค่ะ ว่ายังมีรุ่นยอดนิยมอยู่กี่รุ่นที่ยังน่าสนใจอยู่ในปี 2025 นี้ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำความรู้จักกับยี่ห้อ kawai ก่อนนะคะ ซึ่ง kawai เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มาจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เรียกว่าคนก็ให้ความนิยมไม่แพ้ยามาฮ่าค่ะ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยภาพรวมของเปียโนไฟฟ้าของ kawai เนี่ยเสียงโดยรวมแล้วเขาจะมีเสียงที่ทุ้มกว่าของยามาฮ่าซึ่งยามาฮ่าจะออกเสียงใสนะ kawai ก็จะนุ่มกว่าทุ้มกว่า ส่วนเรื่องคีย์อาจจะยวบยับกว่าของยามาฮ่าหน่อยนึงแต่แล้วแต่รุ่นนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีค่ะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าทาง kawai เนี่ยเขาไม่ได้เน้นรุ่น Portable หรือมีรุ่น Portable ให้เลือกเยอะเหมือนอย่างทาง Yamaha หรือ Roland นะคะ เขาจะไปเน้นรุ่น Cabinet ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำรุ่นยอดนิยมที่หลาย ๆ คนนิยมซื้อไปเล่นกันนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรุ่นเริ่มต้นเขาก่อนเลย คือเป็นทรง Portable นั่นเองเป็นหนึ่งเดียวของ kawai ตอนนี้ที่เรามีนะคะ ก็จะเป็นรุ่น es120 ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นทรง Portable หนึ่งเดียวของ kawai เพราะว่าซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะ kawai อ่ะเขาจะหันไปผลิตเป็นทรง cabinet กันหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวถัดมาเราจะมาดูซีรีส์ที่เป็นรุ่นยอดนิยมแล้วกัน เริ่มจาก KDP Series ค่ะ เริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ KDP 75 นะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้น ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำด้านและมาพร้อมกับ stand และที่กันหนังสือร่วงนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ อยู่ฝั่งนี้ และปุ่ม power กับ volume อยู่ทางฝั่งขวา และตัวนี้ไม่พอเขามาพร้อมกับ paddle 3 ทางด้วยค่ะ ส่วนน้ำหนักคีย์เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้จะค่อนข้างเบานะอาจจะไม่ได้หนักมาก แต่ก็โอเค คือ touching ยังถือว่าดีอยู่ค่ะ ซึ่งข้อดีของตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ารุ่นเป็นทรง cabinet เนี่ยที่ราคาย่อมเยาและเหมาะกับผู้ที่กำลังเริ่มต้นเรียนหรือกำลังเรียนอยู่เหมาะกับทุกวัยนั่นเอง และอีกข้อหนึ่งที่ชอบมากๆเลยของทาง kawai เขาเนี่ยคือแจ็คหูฟังเนี่ยเสียบช่อง phone นะเขาจะมีทั้งช่องเล็กและช่องใหญ่ ซึ่งเราไม่มีความจำเป็นว่าจะต้องไปซื้อแจ็คหัวใหญ่มาแปลงเลย เพราะบางยี่ห้ออาจจะทำเป็นช่องเป็นหัวใหญ่2ช่องเลย ซึ่งเราก็ต้องไปซื้อหัวแปลงใหม่ที และถัดมาเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมา นี่อยู่ฝั่งนี้ค่ะ รุ่น KDP 120 นะคะ ตัวนี้เนี่ยสีภายนอกเขาจะเป็นสี rosewood มี detail เหมือนเป็นลายไม้ มี stand ให้เหมือนเดิมพร้อมที่กันหนังสือหล่นนั่นเอง touching ก็จะหนักขึ้นมานิดนึง แต่ก็คือยังไม่หนักมากยังมีความนิ่มเป็นเอกลักษณ์เขาอยู่นะ ส่วนฟังก์ชันต่างๆ หรือปุ่มควบคุมเหมือนกันเลยอยู่ 2 ฝั่งค่ะ และมาพร้อม paddle 3 ทาง ซึ่งสิ่งที่อัปเกรดมาจากรุ่นเมื่อกี้ก็คือจะมี Bluetooth MIDI ค่ะ แล้วก็ลำโพงเนี่ยวัตต์ก็คือดีกว่าตัวที่แล้ว ซึ่งทำให้เสียงชัดขึ้นนั่นเอง และสีตัวนี้มีให้เลือกมากมากกว่าเดิมนั่นเอง ก็คือมีสีขาวและมีสีเหมือนเป็น rosewood อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวแรกเนี่ยจะมีแค่สีเดียวคือเป็นสีดำด้าน อันนี้ก็คืออาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการจะซื้อไปแบบเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านไปด้วยค่ะเดี๋ยวถัดมาเนี่ยนอกจาก KDP แล้วเขามีซีรีส์ที่เรียกว่าอัปเกรดหรือพรีเมียมขึ้นมาอีกรุ่นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทางนี้ อันนี้นะคะคือ CN Series นั่นเอง อันเนี้ยเป็นรุ่น CN 201 ดูจากภายนอกแล้วเขามีดีไซน์ที่แตกต่างจากตัว KDP 1 ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็น upright ทรงเตี้ยนิดนึงเพิ่มขึ้นมา แล้วก็แต่ stand โน้ตยังมีเหมือนเดิม และสีก็คือเป็นแบบ feeling เหมือนเป็นไม้ ซึ่งข้อดีของเขาตัวนี้มีจอมาให้ค่ะ เราจะได้รู้ว่าเวลาเราเลือกเสียงนะมันอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ แล้วก็มีบลูทูธแล้วก็สามารถอัดที่เราเล่นได้ ตรงนี้ก็เป็น metronome นั่นเอง ส่วนน้ำหนักคีย์ตัวนี้เนี่ยบอกว่าจะหนักกว่า KDP Series หน่อย แต่ก็คือยังมี feeling ที่เรียกว่ายวบยวบนิดนึง เสียงตัวนี้เรียกว่านุ่มกำลังดี เสียงทุ้ม แล้วก็ตรงนี้จะเป็น power กับ volume ค่ะ เลื่อนตรงนี้ได้เลย ซึ่งตัวนี้ก็ยังคงมากับ pedal 3 ทางนั่นเอง แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยข้างนอกดูจากขาตรงนี้ เขาจะทำดีไซน์ให้ดูคล้ายๆกับ upright ให้มากที่สุดค่ะ และนอกจากตัวนี้นะก็จะมี CN 29 อีกรุ่นหนึ่งค่ะ นอกจากนี้เขายังมีเกรดเป็น High End ของเขาก็คือ CA Series นั่นเอง แต่ตอนนี้คือทางร้านเรายังไม่มีขายโชว์นะคะ CA Series เขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆ ที่ค่อนข้างจะต่างกับ CN Series พอสมควร เช่น มีจอทัชสกรีนทั้งหมดเลยแทนที่จะเป็นปุ่มกดใช่ไหมแล้วก็เสียงแน่นอนว่าดีขึ้น touching เหมือนกัน แล้วก็ตัวฝาปิดเนี่ยของเขาจะเป็น soft แต่ตัวเนี้ยยังไม่ใช่ค่ะ และดีไซน์ของเจ้า CA เขาเนี่ยเขาก็จะดีไซน์มาให้ใกล้เคียงกับ Upright Piano มากที่สุดค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เปียโนไฟฟ้าของยี่ห้อ Kawai ที่ยังคงเป็นรุ่นยอดนิยม และยังน่าใช้ในปี 2025 นี้อยู่ค่ะถ้าหากใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกับทางร้านเรามาได้เลยค่ะเรามีทั้ง Facebook ทั้ง Line และมีเบอร์โทรสามารถโทรสายตรงมาได้เลยค่ะ จะมีทีมงานคอยรับสายค่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของเราค่ะ และพบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย